เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสวภาพซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปีพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสวภาพเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นบุตรีของนายจำรูญและนางประพิงวิฉายาหลังจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้เข้าเรียนพยาบาลโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยสภากาชาดไทยปัจจุบันคือสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยจากนั้นทำงานเป็นพยาบาลห้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อย และได้ย้ายไปเป็นนายทหารชั้นประทวนตำแหน่งพยาบาลประจำกองการพยาบาลศูนย์การทหารราบจังหวัดลพบุรีในปี สองพันห้าร้อยหก ได้รับการแต่งตั้งยศเป็นร้อยตรีตำแหน่งพยาบาลห้องผ่าตัดกองศัลยกรรมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิอาจารย์โรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยกองทัพบกผู้บังคับกองโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยและผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกตลอดชีวิตการทำงานพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีทำงานอย่างเต็มความสามารถมีความมุ่งมั่นตั้งใจประกอบกับอุปนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนมีน้ำใจกับทุกคนจึงเป็นที่รักและเคารพของผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคคลรอบข้างนอกจากนี้ยังอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดในตำแหน่งอาทิสมาชิกวุฒิสภาประธานสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระบรมราชูปถัมภ์ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับพลเอกสิงหาสวภาพมีบุตรหนึ่งคน
เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในการนี้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ถวายเครื่องสักการะและผ้าไตร โอกาสนี้ประทานไฟพระฤกษ์และน้ำพระพุทธมนต์แก่ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดทุกจังหวัด เพื่อเชิญไปในพิธีสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาข้ามปีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์กลางการจัดกิจกรรมทุกจังหวัด ซึ่งที่ประชุมมหาเถระสมาคมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมติเห็นชอบให้จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวและสังคม โดยให้วัดทุกวัดในราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศจัดให้มีการสมาทานศีลฟังพระธรรมเทศนาสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาข้ามปีในช่วงคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และให้มีพิธีทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและครอบครัวลดละเลิกอบายมุขสิ่งเสพติดและร่วมกันทำกิจกรรมที่เป็นมงคลแทนการละเล่นหรือกิจกรรมรื่นเริงอย่างอื่น โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะเชิญไฟพระฤกษ์และน้ำพระพุทธมนต์ไปประกอบพิธีสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาข้ามปีณมณฑลพิธีลานหน้าพระศรีสักยทศพลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมและวัดศูนย์กลางการจัดกิจกรรมสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาข้ามปีทุกจังหวัด
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงตรวจเยี่ยมหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบ สิบ จังหวัดได้แก่ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามยโสธรร้อยเอ็ดศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานีและอำนาจเจริญส่วนใหญ่เป็นพื้นที่การเกษตรนอกเขตชลประทานต้องอาศัยน้ำฝนเป็นหลักในการเพาะปลูกและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเจ็ดเขื่อนผลปฏิบัติการฝนหลวงในปีงบประมาณที่ผ่านมาได้ปฏิบัติภารกิจบรรเทาปัญหาภัยแล้งและเติมน้ำต้นทุนให้พื้นที่กักเก็บน้ำ หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัน ห้าร้อยแปดสิบเก้า เที่ยวบินมีพื้นที่การเกษตรได้รับผลประโยชน์ สี่สิบสี่ ล้านไร่มีปริมาณน้ำไหลเข้าพื้นที่ลุ่มรับน้ำสะสม ห้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนภารกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้แหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงและเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศได้ปฏิบัติการ สี่สิบสาม วัน สองร้อยสี่สิบแปด เที่ยวบินมีรายงานฝนตกในจังหวัดมหาสารคามสุรินทร์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดและยโสธรโดยได้วางแผนการดัดแปรสภาพอากาศในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนธันวาคมนี้ ในช่วงบ่ายไปติดตามการดำเนินโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ต้นแบบตามแนวชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริวัดเขาศาลาอตุลฐานะจาโรอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงนับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่ออนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงนิเวศรวมทั้งปลูกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ให้ราษฎรในชุมชนโดยรอบในเขตอำเภอบัวเชษและอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่อุดมสมบูรณ์ช่วยเพิ่มความชื้นสัมผัสในอากาศให้เกิดความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้นเป็นการเพิ่มโอกาสในการปฏิบัติการฝนหลวงให้ประสบผลสำเร็จในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
ที่หอประชุมสิริรำไพพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพันนีอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานเปิดเวทีเสวนาและเผยแพร่ผลงานวิจัยเพื่อแก้ปัญหาช้างป่าตามโครงการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานภายใต้โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์เพื่อถ่ายทอดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลต่างๆที่เชื่อมโยงกับทุกภาคส่วนตั้งแต่หน่วยงานบริหารและจัดการทุนวิจัยและนวัตกรรมหน่วยงานผู้ดำเนินงานวิจัยซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาและหน่วยงานผู้ใช้ประโยชน์ทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนให้การขับเคลื่อนเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อผลักดันให้เกิดการดำเนินงานที่บรรลุผลสำเร็จโอกาสนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษด้านการดำเนินโครงการแก้ปัญหาช้างป่าในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีด้วย